วิธีวัดนะครับว่าเราอยู่กับคน toxic หรือเปล่า คน toxic เนี่ยนะมันจะ control อะไรบ้าง control คุณตั้งแต่ภายนอก เสร็จแล้ว control คุณตั้งแต่ความคิด control คุณตั้งแต่ชีวิต ต้องทำนี่ต้องคิดแบบนั้นต้องคิดแบบนี้ห้ามเจอคนนั้นห้ามเจอคนนี้ห้ามแต่งตัวโป๊ห้ามทุกอย่าง แต่บางคนก็แบบเอ๊ะหรือว่าเขาหวังดีกับชีวิตเรา อันนี้โอเค ผมให้วิธีวัดคุณง่ายๆเลย หลับตาหายใจลึกๆ แล้วลองถามตัวเองหนึ่งประโยค วันเนี้ยอยู่กับเขาเนี่ยกับอยู่คนเดียวกับชีวิตโสดของคุณอะลองวาดภาพ visualize ออกมา อะไรมีความสุขมากกว่ากัน ถ้าคุณอยู่กับเขานะ แล้วถูก control ห้ามทำนั่นทำนี่ต้องไปแบมือขอตังค์เขาทำนี่ก็โดนด่าทำอะไรก็โดนหมดทุกเรื่องเลยนะ คุณจะรู้สึกว่าเปราะบางมาก รู้สึกชีวิตไม่มีความสุขเลย แล้วคุณลอง compare หรือเปรียบเทียบ แล้วถ้าคุณอยู่คนเดียวล่ะ กูมีชีวิตของกูสบายๆของตัวเอง อยากไปไหนก็ไปได้ กินไหนก็กินได้ทำอะไรก็ทำได้ มีเวลาไปหาผัวหาเมียใหม่อีกเต็มไปหมดก็ยังได้ ชีวิตแบบนั้นสดใสกว่าไหม ถ้าคำตอบคุณออกมาว่าเฮ้ยอยู่คนเดียวมีความสุขมากกว่า คุณอยู่กับคน toxic แล้ว เพราะมันทำให้อารมณ์คุณอะ down กดต่ำนะอยู่คนเดียวยังสบายกว่า ถึงเวลา move on แล้วครับ ไม่ยากหรอก move on น่ะทำให้เป็นทักมาที่ Club Gig มันมีอยู่ 10 step แค่ไปทำตามครบ 10 หลุดมาแล้วไม่รู้กี่คน สนใจทักมาได้ อย่าไปจมอยู่กับความ toxic เลย